โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาจะมีเสียงดังคึกครื้นกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของงานสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 22 ที่เมืองทองธานี ซึ่งจบงานไปแล้วแหละแต่ว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ได้มีโอกาสแวะไปเที่ยวงานนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็นำข้อมูลความรู้ที่ได้จากในงานมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันแบบทั่วประเทศ แล้วก็ชมได้ไม่มีช่วงเวลาจำกัด เพราะว่าชมย้อนหลังได้ด้วยเหมือนกันนะคะแน่นอนที่สุดเรายังอยู่กับพี่ต้อมนะคะ ดรเภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพรจากมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเมื่อสักครู่พี่ต้อมแนะนำมากมายแล้วนะคะ
ค่ะ
มีทั้งเรื่องตัวแคร์ก็แนะนำแล้ว มีทั้งพญายอ ขมิ้นชันกระดูกไก่ดำแล้ว ยังมีสมุนไพรอีกหลายตัวที่อยากจะพูดถึงใช่ไหมคะพี่ต้อมคะ
ค่ะก็ตัวที่สำคัญมากๆนะคะคือตัวที่ต้องปลูกไว้ต้องมีติดบ้านต้องมีติดตัวก็คือฟ้าทะลายโจร
ค่ะ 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 ฟ้าทะลายโจรในต้นข้างหลังก็ปลูกง่ายเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือฟ้าทะลายโจรเนี่ยเรียกว่า ใช้ได้อย่างกว้างขวางนะคะอย่างเช่นหวัดใหญ่ไวรัสอื่นๆนะคะในสถานการณ์ที่วัคซีนก็ยังไม่มายาก็ยังไม่มีหรือยาขาดแคลนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่เราก็สามารถที่จะหยิบ ฟ้าทะลายโจรเนี่ยขึ้นมาใช้นะคะเนื่องจากว่า ฟ้าทะลายโจรก็มีการวิจัยว่าได้ประโยชน์
ค่ะ
ในเรื่องของการไปลดการอักเสบ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีอาการ ไม่มากเนี่ยเรียกว่ายิ่งกินเร็วเท่าไหร่ยิ่งได้ประโยชน์นะคะ
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่ทุกคนยังไม่รู้ว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยช่วยรักษาอาการท้องเสีย
ค่ะ
ซึ่งองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ใช้งานวิจัยของบ้านเราด้วยทำที่บำราศนราดูรนะคะ
ค่ะ อา
แม้โรคท้องเสียที่ไม่ใช่อหิวาเนี่ยฟ้าทะลายโจรก็ได้ประโยชน์เพราะว่าตอนท้องเสียเนี่ยลำไส้ของเราก็จะอักเสบ
ค่ะ
นะคะตัวของฟ้าทะลายโจรก็จะไปช่วยลดการอักเสบ
เอ๊ะพี่ต้อมถ้าเราทานสมมุติว่าคนเป็นโรคหัวใจหรืออะไรที่เขาบอกว่าป้องกันกินยาละลายลิ่มเลือดเพื่อให้ป้องกัน
คือมัน
สามารถกินได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของการไปช่วยป้องกันบัตรคลอตเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีข้อควรระวังในคนที่กินยาพวกวาฟาริน
อะฮะ อา
พวก anti blood clot เนี่ยอยู่แล้วนะก็ต้องมีระวังนะคะแค่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะคือถ้าไม่กิน anti blood clot นี่กินอันนี้แทนได้ไหม ฟ้าทะลายโจรแทนได้ไหม
คือเรายังไม่แนะนำ
ยังไม่อยากแนะนำอ๋อค่ะค่ะค่ะ
ไม่อยากแนะนำค่ะ เราก็กินฟ้าทะลายโจรในช่วงที่เราเป็นหวัด
ค่ะ อะฮะ
เราท้องเสีย
อะฮะ
เรามีอาการเจ็บคอ
ค่ะ
นะคะเจ็บคอนี่เราสามารถที่จะต้มฟ้าทะลายโจรอมหรือว่าเก็บใบฟ้าทะลายโจรตากแห้งแล้วก็แบบว่าค่อยๆกัดให้แบบกัดที่โคนลิ้นน่ะโคนฟันของเราแล้วค่อยๆให้
ค่ะ อา ให้มันซึมลงไปแต่ที่ดีมากคือยาฟ้าทะลายโจรพ่นคอของพี่ต้อมเนี่ย
ชุ่มคอ ค่ะ ใช่ค่ะ
หญิงนะซื้อแจกเพื่อนๆเวลาจะไปต่างประเทศนะโอ้โฮหลายคนไม่ป่วยเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นมีช่วงไข้หวัดใหญ่ระบาดอันนี้แบบดีมากๆสุดๆเลยเริ่มเจ็บคอปุ๊บพ่นเนี่ยวันรุ่งขึ้นมาหายเจ็บคอเลยพ่นก่อนนอนทิ้งไว้เนี่ยนะคะสุดยอดค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือฟ้าทะลายโจรป้องกันยุงกัด เราสามารถที่จะตำฟ้าทะลายโจรคั้นน้ำนะคะ
อ๋อยุงกัด ฟ้าทะลายยุง
ฟ้าทะลายยุงนะคะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะแบบว่าตำคั้นน้ำถ้าเราปลูกไว้เยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะมาแช่ข้นๆกับเหล้าหรือแอลกอฮอล์เนี่ย แล้วก็มาผสมน้ำเพราะเหล้าบางทีมันอาจจะระคายเกินไปแล้วก็จะหยดน้ำมันลงไปหน่อยนึงใน
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดเราเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวแห้งอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ทาผิวนะคะเราก็จะกันยุงกัดได้
ค่ะ อื
นะคะจาก
ม
เจ้าฟ้าทะลายโจรนะคะ
สุดยอดมากๆฟ้าทะลายโจรเห็นอีกตัวหนึ่งมีอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้พูดถึงคือรางจืด
อ๋ออย่างนี้ค่ะ
ลืมรางจืดไปแล้ว
รางจืดเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องปลูกในสถานการณ์ที่ PM 2.5
ค่ะ
ซึ่งมีข้อมูลในเรื่องของการกำจัดพิษโลหะหนัก
อา
ของรางจืดแล้วก็มีฤทธิ์ปกป้องเซลล์จากพวกสารพิษต่างๆ
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ค่ะให้ดื่มเหรอคะ
จริงๆแล้วแคร์เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่เรากินเป็นผักบ่อยๆเนี่ยก็จะช่วยป้องกันพวกหัวใจ ไตตับแล้วก็สมองปอดจากมลภาวะ
อืม
ซึ่งแคร์ก็เป็นต้นหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะ
เป็นผักอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าอยากให้ระดมกันปลูกแคร์เพื่อ
อะฮะ
ไม่อดเรียกว่าความมั่นคงด้านอาหารยอดก็กินได้ตลอดนะคะ
ค่ะมันเป็นไม้ยืนต้นไหมคะ
แล้ว ไม้ยืนต้นที่ทนมาก
ต้นใหญ่ๆเลย
ทนมาก
ก็ต้อง
แล้วก็แคร์แดงของเรา
รา กยาวไหมคะอยู่ปลูกใกล้บ้านเป็นไรไหมคะ
ราก ไม่ให้ปลูกใกล้บ้าน
อ๋อไม่ให้ปลูกใกล้บ้านอาปลูกไกลๆค่ะค่ะ
ปลูกริมรั้วนิดนึง แล้วก็ เป็นตัวที่ เป็นอาหารแล้วก็เป็นอาหารสุขภาพได้เป็นตัวเพิ่มโปรตีนเพิ่มแคลเซียมนะคะ
อา ค่ะ
รางจืดเนี่ยเราไม่รู้ว่า วันดีคืนดีเนี่ยอาจจะเกิด รังสีหรือเกิดพวกแบบว่าพวกปรมาณูที่รั่วไหลอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ปรมาณูอาๆๆ
ก็อาจจะมีขมิ้นชันมะขามป้อมและรางจืดเนี่ยก็อยากให้ปลูกทิ้งไว้ ในแง่ของการล้างพิษ
อา
เราเป็นผดผื่นคันไปออกข้างนอกมาเนี่ยไปเจอสารพิษมาแล้วก็ต้มกินต้มอาบเลย
อืมนี่จริงๆแล้วเนี่ยพูดแบบนี้มาเนี่ย เป็นสิ่งที่สร้างความมั่นคงจริงนะคะเพราะว่าสถานการณ์ในโลกใบนี้มันดูมีความวุ่นวายข้อพิพาทเกิดสงครามอยู่ๆก็เกิดทะเลาะกันยิงใส่กันฆ่ากันง่ายมากๆเลยในทุกภูมิภาคของโลกเลยเพราะฉะนั้นนี่มันคือความมั่นคงจะกลายเป็นยุทธปัจจัยสำคัญของประเทศเรามากๆเลยเพราะว่าไม่ว่ามันจะเกิดสงครามรุนแรงแค่ไหนถ้าเรามียาซึ่งเป็นสมุนไพรที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นอาหารได้ด้วยเนี่ย
รางจืดยอดก็เป็นผักดอกก็เป็นผักได้
เออค่ะในทุกอย่างเนี่ยเป็นยาแล้วก็เป็นอาหารคือเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
two in one เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราถ้าเราสามารถช่วยกันให้คนไทยปลูกสิ่งเหล่านี้กันมากๆเนี่ยนะคะเรียกว่าเราก็มีความสบายใจระดับหนึ่งแหละว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังมีอาหารกินแล้วเราก็ยังมียาใช้ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับดร.เภสัชกรหญิงสุภาพรปรีดีพรเลขาธิการและที่ปรึกษาด้านวิจัยจากมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรขอบพระคุณพี่ต้อมมากนะคะ เสียงดังนิดนึงแต่หวังว่าจะได้ยินเสียงกันนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้ว แต่ว่าจริงๆเรื่องราวในงานนี้ยังมีอีกมากมาย ติดตามกันไปเรื่อยๆ เราจะนำเก็บตกบรรยากาศและความรู้มาฝากกันเป็นประจำนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า สมุนไพรช่วยป้องกันอาการท้องผูก ห้ามพลาดนะคะ